ไปตอนแรกไปคลินิก หนูก็ไปส่งคลินิกแหละแล้วก็ เป็นคลินิกที่เราปกติเป็นคนไม่ชอบเข้าโรงพยาบาลมากๆอ่ะแบบเป็นคนแอบกลัวโรงพยาบาลอยู่เหมือนกันฮะ กลัวโรงพยาบาลอยู่เหมือนกันก็เลยไปคลินิกประจำแต่ยาเหมือนรักษาไม่ตรงอาการครับผมเลยรู้สึกไม่ไหวละเริ่มต้องทำงานละโอเคไปโรงพยาบาลแล้วกัน
อืมกลัวทำไมอย่างนี้โรงพยาบาลไม่กัดหรอก
โรงพยาบาลไม่กัดแต่ตอนนี้หนูกัดเฮียเนี่ย
<laughs> ก็แบบ ตอนแรกก็เอ๊ะเหมือนกันครับว่าทำไมเฮียไม่ไปโรง
ไม่คิดว่าเฮียจะเป็นหนัก
อ๋อไม่ใช่แล้วตอนไม่คิดว่าเฮียจะเป็นหนักขนาดนี้แบบนอนพักหลายวันก็ยังไม่หายเลยครับแบบแค่ไข้ลดแต่ว่ายังไม่อาการยังไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นครับตอนนี้ก็ยังมีน้ำมูกอยู่เลย แล้วก็ไม่ยอมไปหาหมอครับไปวันแรกก็เอ๊ะทำไมเฮียไม่ไปโรงพยาบาลนะทำไมไปคลินิก
ใช่ หมดเป็นพ่อเป็นแม่เลยเมื่อกี้ feel เมื่อกี้
ใช่ครับ
หนูเสียงหายเพราะว่าเมื่อวานไปทำงานแล้วเจอแบบว่าแดดเจอฝนเจอห้องแอร์อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
ใช่
เลยทำให้เสียงเปลี่ยนครับผม
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยครับก็เลย
อากาศเปลี่ยนแปลง
จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
อัปเดตอาการหนูก็เมื่อวานยังเสียงแบบว่าเพิ่งเป็นตอนเย็นครับผม
ปกติอยู่เลย
ตอนเช้ายังทำงานปกติ
ตอนเย็น อืม
แล้วก็นอนมาตื่นเช้ามาก็รู้สึกว่า เริ่มมีอาการแบบมากขึ้นแต่หนูก็บอกว่าไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าป่วยหรือว่าเจ็บขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนเส้นเสียงหายไปครับผมตอนนี้ก็กำลังรักษาตัว เดี๋ยวอาจจบนี่อาจจะพาหนูไปโรงพยาบาล
ใช่ครับอาจจะไปหาหมอ ยังเลยครับ
ยังไม่มีเวลาไป
อย่างนี้
คน